เคร่งครัดนั้นก็หมายความว่าทุกคนมีหน้าที่ ด้วยกันทั้งนั้น เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ภิกขุสังฆเจ้าก็ดีทหารตำรวจ นักบวชสมณะราษฎร ใครมีหน้าที่อย่างใดก็พยายาม ทำหน้าที่นั้นให้เรียบร้อยทุกประการ ข้อที่สองตัดความอาลัยก็หมายถึงเมื่อเข้าสู่วัยชราแล้วต้องหมั่นสร้างบุญกุศลพยายามละ ความอาลัยอาวรณ์ในทรัพย์สมบัติตลอดจนบุตรธิดา ข้อที่สามไร้ความกังวลก็คืออย่าไปกังวลกับร่างกายเกินไป เช่นเรื่องความชราความแก่ความเจ็บไข้ได้ป่วย โรคาอาพาธจนเป็นเหตุให้ เกิดความเสียใจเกินไปกินมาได้นอนมาหลับผลสุดท้ายก็จะทำให้เราได้แก่เกินวัยหรือที่เจ็บน้อยก็เจ็บมากขึ้นเพราะว่าเสียกำลังใจ ข้อที่สี่ได้สนใจธรรมะเพราะว่าธรรมะเป็นยาบำรุงใจ เป็นแสงสว่างที่จะส่องวิถีชีวิตเพื่อได้เจริญก้าวหน้าต่อไปได้พร้อมทั้งเป็นยานพาหนะที่ สามารถจะนำพาไปสู่สวรรค์นิพพาน ผู้ที่ได้เตรียมตัวโดยตั้งอยู่ในหลักสี่ประการนี้แล้วก็หวังว่าอนาคตของผู้นั้นจะสมบูรณ์ด้วยความสุขตลอดไป เนื่องในการปั้มเปงกตาธิการกุศล ทรงสการ ในงานออกเมรุประชุมเพลิงหลวงพ่อพระไอสามอินตาปัญโย อดีตพระธรรมจาริกเจ้าวาดวัดวังใหม่แห่งนี้เป็นผู้ล่วงลับดับขันธ์เชียงกรรมสุดบุญ ไปนั้นในขณะนี้ หลวงพ่อพระไอสาม ก็ได้สอนหมู่เฮาท่านทั้งหลายว่า ดวงตา อันกลมเคยคมวาวก็ต้องมาขุ่นขาวเป็นฟางฟ้า เขี้ยวฟันที่เคยเรียบเหมือนระเบียบมุกดาต้องก่ายกลับมาเหลือแต่เหงือกแดงๆ เส้นผมที่เคยดำก็ต้องก่ายกลับมาดูขาวเป็นแป้ง ผิวเคยเต่งตึงประหนึ่งผิว แตงต้องมาเหี่ยวแห้งไม่จำเริญในตา ก็สรุปแต่ความตามที่คณะท่านเจ้าภาพคณะสงฆ์คณะพระธรรมจาริก แม่ออกพ่อออกสตามีนายอำเภอเป็นต้นเป็นประธานทุกรูปคนได้มาร่วมกันจัดงานบำเพ็ญกุศลส่งสการประชุมเพลิง ใน หลวงพ่อพระไอสามอินทปัญโยตานำพระธรรมจาริกวังใหม่แห่งนี้อายุได้เจ็ดสิบเจ็ดปี สิบแปดพรรษาด้วยแรงศรัทธาด้วยความกตัญญูกตเวทีด้วยความปรารถนาดีที่จะให้หลวงพ่อพระไอสามอินทปัญโย ได้รับความสุขทวีคูณยิ่งขึ้นไปอีกตามวิสัยมีลูกศิษย์ดีศรัทธาที่ดี ด้วยบุญกุศลที่บำเพ็ญนี้ก็จะเป็นพลังบันดาลให้ท่านได้รับสุขสมประสงค์ เนื่องเนื่องจากทุกคนที่เราเกิดมาจำต้องลาจากโลกนี้ไปในที่สุดฉะนั้นก็จึงต้องเตรียมตัว ที่เพิ่งต่อไปในภายหน้าด้วยการตั้งอยู่ในหลักสี่ประการ รักษาหน้าที่อย่างเคร่งครัดตัดความอาลัย ละความห่วงใยสนใจธรรมะเพื่อจะได้ เตรียม